ว้าวโอ้โห วันนี้เราอยู่กับของเล่นกันนะครับ เราจะมาเปิดเล่นกันเลยจับเจ้าตัวแรก เป็นอะไร โอ้เป็นเจ้าสุนัขถือลูกบอลนั่นเองโอ้โห อะไรครับ โอ้ อ้าว เป็นไงล่ะครับ เป็นเจ้าสุนัขแต่ไม่มีไฟ
Dog.
ไฟขาดแน่นอน โอเค ไฟขาดแล้วนะครับ เอาตัวนี้คราว วัวสีน้ำเงินโอ้ย
Cow.
ขาหักหนึ่งข้าง Elephant
Elephant.
ช้าง baby elephant
Okay.
นี่ตอนนี้ตัวสีขาวมาเลย rabbit
Rabbit.
กระตุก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  Dog ยิงกาวไปสักกระจบเลยนะ
Dog.
Duck
Duck.
เดี๋ยวต่อใหม่ ว้าน่ารักจังเลย triceratops โอ้
Triceratops.
Bee นี่คือผึ้งนะครับ
Bee.
นี่มีโยกด้วยโยกโยกโยก เจ้า นี่ก็ zebra
Zebra.
นี่เราจะมาวิ่งแข่งกับนี่ horse ม้า หน้าตามันเหมื
Horse.
อนกันเลยแต่ต่างกันแค่ลาย อะไรอีกล่ะนี่ buffalo ควาย
Buffalo.
นี่ Ladybug ตัวนี้เจ้ากะลอก กะลอก โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye ฝากเพื่อนกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งตรงนี้ด้วย